ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถ้ำน้ำลอดแล้วนะคะ ไกด์นำเที่ยวของเรา ซึ่งที่เนี่ยเขาเรียกว่าตะเกียง เป็นคนในพื้นที่ที่คอยนำเราเที่ยวค่ะ
ไม่ใช่เที่ยว
คือถ้ำที่หนึ่งชื่อว่าถ้ำอะไรนะคะคุณป้า
ถ้ำเสาหินค่ะ
ถ้ำเสาหิน นี่ก็คือ ดอกไม้ถ้ำหรือว่าตุ๊กตานะคะ เป็นไฮไลท์ของถ้ำที่สองเลย
แล้วแต่
แล้วแต่คนจะมองใช่ไหมว่าเป็นดอกไม้หรือว่าเป็นตุ๊กตา
แล้วแต่จะจินตนาการค่ะ
เดี๋ยวเราจะต้องล่องแพไปถ้ำที่สามนะคะ
ตอนนี้เราจะกำลังจะล่องแพลงไปสู่ถ้ำที่3นะคะ
อ๋อค่ะ นี่มันอยู่ใกล้มาก อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปสู่ถ้ำที่สามก็คือถ้ำผีแมน ถ้ำผีแมนก็คือถ้ำที่เราเจอโลงไม้อยู่นั่นเอง คือคนพื้นที่อ่ะเขาเรียกถ้ำที่เจอโลงไม้ทุกที่เลยว่าถ้ำผีแมน คือหลังจากที่เราได้เข้าไปในถ้ำน้ำลอดแล้วนะคะ คือถ้ำน้ำลอดเนี่ยจะมีจำนวนทั้งหมด3ถ้ำ ซึ่งทั้ง3ถ้ำนี้ยังคงเป็น Active Cave อยู่ ก็คือยังมีการเกิดหินงอกหินย้อย สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่แหล่งโบราณคดีเพิงผาถ้ำรอดนะคะ ชั้นดินที่4เนี่ยนะคะ ขุดค้นพบโครงกระดูกผู้หญิงค่ะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์เลย นอกจากหลักฐานที่เป็นโครงกระดูกมนุษย์แล้วนะคะ ก็ยังมีหลักฐานเกี่ยวกับ เครื่องมือเครื่องใช้วัตถุดิบของคนยุคหินเก่าที่ทำให้เห็นถึงการอาศัยอยู่ที่นี่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางเข้าไปที่บ้านเมืองแพนะคะ เป็นหมู่บ้านที่มีกลุ่มชาติพันธุ์ปกาเกยออยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้วัฒนธรรม แล้วก็อาหารการกินของเขานะคะ
เอาพระ เจ้าก็ แล้วก็ยกของบุคคลไป ทินังเปตานังอุปกัป
การเข้ามาพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถมาเองได้นะต้องมีพี่ไกด์พาเราเข้าไปนะคะ คือเดินขึ้นเขาประมาณ 20 นาที ก็คือระยะทางจากแหล่งโบราณคดีเพิงผาถ้ำลอดมาที่ถ้ำผีแมนโลงลงรักอะค่ะ ประมาณ 2 กิโลเมตร แต่ถ้ามาจากปางมะผ้าก็ระยะทางจะประมาณ 7 กิโลเมตรค่ะ จริงๆระยะทาง ขึ้นไป ที่ ถ้ำ โลงลงรักเนี่ยค่ะ มันจะ 600-700 เมตร ใช้ระยะเวลาประมาณ 20-30 นาที คือระยะทางมันก็ดูไม่ได้ไกลมากสำหรับเดิน แต่จริงๆแล้วคือมันขึ้นเขา ก็เลย ใช้เวลา นิดนึง แล้วเราก็จะเจอป้าย อธิบาย แหล่งโบราณคดีที่นี่นะคะ คือถ้ำผีแมน โลงลงรัก ถ้ำผีแมนเนี่ยจะใช้เป็นคำเรียก ถ้ำที่เจอโลงไม้ที่อำเภอปางมะผ้านี่เนี่ยจะเจอถ้ำผีแมนในหลายๆถ้ำเลย ซึ่งถ้ำผีแมนโลงลงรักเนี่ยก็เป็นที่ที่หนึ่งที่สำคัญค่ะ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปดูตอนนี้ก่อนที่เราจะลงไปในถ้ำนะคะ เราก็ต้องสวมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อน เพราะถ้ำข้างล่างค่อนข้างมืด ตอนนี้เราก็อยู่ในพื้นที่โถง A1 แล้วนะคะ เราจะไปดูกันคือพื้นที่ตรงนี้ค่ะ เต็มไปด้วยโลงไม้ ไฮไลท์ของถ้ำผีแมนโลงลงรัก และไฮไลท์ของทั้งอำเภอปางมะผ้าเลยค่ะ ก็คือโลงอันนี้ เห็นความพิเศษของมันไหมคะ เนี่ยความพิเศษของมันคือรูปทรงจะเป็นรูปตัว V แล้วก็ลักษณะพิเศษจะลงสีแดงแล้วก็สีดำซึ่งสีดำคือยางรัก พื้นที่ทั้งหมดตรงนี้เฉลี่ยได้อายุ 2,000 ถึง 1,600 ปีมาแล้ว เป็นพื้นที่ที่เขาใช้ซ้ำเพราะว่าอายุของโลงไม้ ไม่เท่ากัน ซ้ายมืออันนี้ค่ะจะอยู่ในช่วง 1,700 ปีมาแล้ว แล้วก็ลงตรงนั้น 1,900 ปีมาแล้วค่ะ แล้วก็โลงไม้ที่ผุตรงนี้คืออยู่ในช่วง 2,000 ปีมาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ถ้ำผีแมนนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะ แต่ถ้าแหล่งโบราณคดีก็คือถ้ำลังจันมีการสำรวจแหล่งโบราณคดีถ้ำลังจันเมื่อปี 2540 ถึง 2543 ค่ะกับเป็นการสำรวจทางโบราณคดี ตอนนี้เราอยู่ที่ทางเข้าถ้ำลางจันนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลศพป่องอำเภอปางมะผ้าค่ะ จุดสังเกตในการเดินทางก็คือจะอยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลปางมะผ้า เรายืนอยู่ตรงโลงไม้ในถ้ำสุดท้ายแล้วนะคะ ขึ้นมาก็สูงพอควรเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายลักษณะของโลงไม้นะคะ คือตัวของโลงไม้เนี่ยทำจากต้นไม้หนึ่งต้น ผ่าออกเป็น2ซีกค่ะ ตรงกลางจะขุดเนื้อไม้ออก บริเวณหัวโลงนะคะ ก็จะแกะสลักเป็นรูปแบบต่างๆ ส่วนใหญ่จะเป็นรูปทรงเรขาคณิต ตั้งอยู่บนเสาและคานในเพิงผาแล้วก็ถ้ำบนเทือกเขาหินปูนค่ะ เป็นการปลงศพลักษณะพิเศษ เฉพาะของอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน
แล้วคนที่มาซื้อเขามาจากไหน
ความแหลมของหิน อันนี้คือหินปูน จับระมัดระวัง ด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่จุดชมวิวภูผาหมอกที่หมู่บ้านจาโบนะคะ บริเวณรอบๆเนี่ยเราจะสังเกตเห็นเทือกเขาหินปูน ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษเฉพาะของอำเภอปางมะผ้าค่ะ รู้สึกถึงความเป็นหุบเขาศักดิ์สิทธิ์ไหมคะ มีหมอก บริเวณรอบๆก็เห็นสันเขา สันเขาตรงนั้นค่ะ จะมีหมู่บ้านก็คือหมู่บ้านจาโบ ส่วนพื้นที่ราบตรงนั้นก็คือหมู่บ้านแม่ละนา เดี๋ยวเราชมวิวตรงนี้จนพอใจแล้ว เราจะเดินทางไปที่2หมู่บ้านนั้นกันค่ะ ไม่กี่หลักกิโลค่ะเสร็จก็จะถึง <laughs> พม่าแล้ว นี่ก็เป็นจุดชมวิว ที่เป็นที่ฮอตฮิตมากๆนะคะ เป็นจุดชมวิวหลัก ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน ข้างในเป็นหมู่บ้านจาโบนะคะ ที่เราจะไปทานข้าวกัน นี่เราก็อยู่ ที่เด็กดอยคอฟฟี่ จาโบค่ะ เดินมาส่งเนาะ ไปแล้ว แล้วก็โซนตรงนี้ค่ะจะเป็นโซนสั่งเครื่องดื่ม เครื่องดื่มของเรามาแล้วนะคะ ก็คืออเมริกาโน่เย็นที่แก้วเขาจะมีเขียนว่าเด็กดอยคอฟฟี่จ่าโบด้วย ตรงนี้ก็เป็นวิว
เอาแหละขอบคุณ
แต่ไม่น่าสงสาร ประมาณนี้ ใช่ใช่ค่ะ เคยเห็นแต่ว่าแม่ไม่เคยใช้ใช่ไหมคะ ที่นี่จะเป็นบ้านของชาวลาหูซึ่งเขาเปิดเป็นโฮมสเตย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่วันนี้เรามีเมนูอะไรบ้าง
ไม่ได้ก็คือน้ำพริกอะค่ะ
ค่ะ
ว่าจะทำน้ำพริก ไม่คั่วน้ำพริกก่อนค่ะคั่วพริกดิบ
คือน้ำพริกนะ
นิดนึง
เครื่องปรุง
รากชูแล้วก็มีต้นหอม ตามใส่ด้วยกัน
อันนี้คือ
อันนี้คือ
ชุด
ชุดประจำเผ่าดั้งเดิมเลยค่ะ
สีแต่ละสีที่เห็นคือมันมีเยอะแยะเลยมีความหมายอะไรไหมคะ
สีแดงก็แทนเลือดหมูเนื้อหมูไว้ใช้ประกอบพิธีกรรมขาวสีข้าวปุกที่เป็นขนมปีใหม่
อ๋อค่ะ
แล้วก็สีเหลืองก็แทนน้ำชากับเทียนขี้ผึ้ง สีเขียวสีน้ำเงินสีฟ้าก็แทนพืชผักสีดำแทนหมูดำแล้วก็บอกว่าเป็นลาหูดำ3
สีน้ำเงิน
เดือน ถ้าเย็บไปด้วยทำงานไปด้วยก็เป็นปีนู่นเลยค่ะ
ก็คือได้ลองใส่ ชุดของชนเผ่า
เผ่า ละ
ลาหูแล้วนะคะ พอดีเลย เราจะมาสานตะแหลวกันนะคะ รอดูผลลัพธ์ 4 5 6 7
ใช่เลยค่ะ
ปักข้างล่าง
เรื่องนี้ค่ะนี่ นี้เลย
วัดแม่ละนาหรือจองแม่ละนานะคะ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ราบที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอปางมะผ้าเลย เป็นพื้นที่ทำนาแล้วเปรียบเสมือนเป็นจุดศูนย์กลางของชาวไทยใหญ่ด้วยค่ะ เพราะว่ามีชุมชนชาวไทยใหญ่เก่าแก่ถึง200 กว่าปีอยู่ที่นี่ ทางเข้าของวัดนะคะ จะมีสิงห์2ตัวอยู่ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของวัดแบบไทยใหญ่ค่ะ พอเราเดินเข้ามาในวัดนะคะ จะเจออาคารหลังใหญ่หนึ่งหลัง เป็นอาคารไม้ใต้ถุนสูงค่ะ ชั้นล่างจะเอาไว้เก็บของ ส่วนชั้นบนจะเอาไว้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เรามาดูหลังคา เป็นหลังคาซ้อนชั้นกันหลาย ๆ ชั้น เรียกว่าปยาธาตุค่ะ คติการสร้างก็คือปราสาทซ้อนชั้นนั่นเอง ส่วนสีเงินเงินตรงนี้คือแผ่นอลูมิเนียมฉลุลวดลายธรรมชาติค่ะ เช่นใบไม้ ดอกไม้ ที่เป็นลวดลายธรรมชาติเนี่ย เพราะว่าวิถีชีวิตของชาวไทยใหญ่เขาใกล้ชิดกับธรรมชาติ ถ้าเห็นหลังคาที่มีลักษณะแบบนี้ อาคารแบบนี้นี่คือวัดไทยใหญ่ค่ะ ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะก็คือชานค่ะชานจะแสดงถึงจุดเชื่อมต่อระหว่างโลกของฆราวาสและโลกของศาสนาค่ะเป็นการพักจิตใจพักกาย ให้มีความสงบเสงี่ยมก่อนที่เราก้าวเข้าสู่โลกของศาสนาค่ะ เข้ามาในตัวอาคารนี้นะคะก็จะเจอกับโถงกว้างแบบเปรียบเสมือนโบสถ์และวิหารที่ใช้งานพื้นที่เดียวกันก็คือพื้นที่ตรงข้างล่างโถงกว้างตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับฆราวาสพื้นที่ที่ยกสูงตรงนั้นก็จะเป็นพื้นที่สำหรับพุทธาวาสค่ะสำหรับพระสงฆ์ไว้ใช้สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนา จุดเด่นของวัดแม่ละนานะคะก็คือความเป็นพื้นถิ่นสูงมากจะเห็นได้จากซุ้มสีแดงข้างหน้าตรงนี้ค่ะที่มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่พระพุทธรูปองค์นี้นะคะมีมวลสารทำมาจากเกสรดอกไม้ซึ่งเกสรดอกไม้เนี่ยอยู่ในคติความเชื่อทางพระพุทธศาสนาของชาวไทยใหญ่ แล้วก็ด้านหลังนะคะจะเป็นพระพุทธรูปแกะสลักไม้แล้วก็ภาพจิตรกรรมฝาผนังที่วาดลงบนไม้เป็นฝีมือของช่างพื้นถิ่นชาวไทยใหญ่เหมือนกันค่ะ อำเภอปางมะผ้าเป็นภูมิทัศน์พิเศษหุบเขาศักดิ์สิทธิ์เป็นภูมิประเทศแบบคาร์สหรือว่าหินปูนทำให้เกิดถ้ำเพิงผาซึ่งเปรียบเสมือนเป็นบ้านหลังแรกของมนุษยชาติจากสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่เราได้เที่ยวมาแล้วเนี่ยเปรียบเสมือนการย้อนเวลากลับไปยังจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมก่อนประวัติศาสตร์โดยเริ่มจากอำเภอปางมะผ้าค่ะที่พบร่องรอยประเพณีการปลงศพที่มีลักษณะโดดเด่นเฉพาะตัวการใช้งานพื้นที่เปลี่ยนจากที่อยู่อาศัยให้กลายเป็นสุสานการเลือกใช้พื้นที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงธรรมชาติคงอยู่อย่างไรก็คงอยู่อย่างนั้นสภาพพื้นที่มีความลึกลับแล้วก็ซ่อนเร้นเพื่อเป็นจุดบ่งบอกถึงความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่แห่งนี้ค่ะกลับมาในปัจจุบันก็ยังคงรู้สึกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์จริงๆคนในปัจจุบันยังคงให้ความเคารพว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์คือกินอยู่และใช้ชีวิตร่วมกับธรรมชาติเส้นทางเหล่านี้ทำให้เห็นว่าการใช้ชีวิตของคนในอดีตเป็นอย่างไรมองเห็นอดีตตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์ผ่านการเดินทางในปัจจุบัน